ในที่สุดก็ถึงอันดับที่หลายคนรอคอย ขวดนม Pigeon หรือขวดนม Pigeon ขวดนมสีชาทรงคอกว้างช่วยให้ทำความสะอาดง่ายและจับถนัดมือ ผลิตจากพลาสติก PPSU ที่สามารถทนความร้อนได้สูงสุด 180 องศาเซลเซียส ปลอดสาร BPA และ BPS มาพร้อมจุกนมซิลิโคนที่ถูกออกแบบมาให้เหมือนนมมารดา ช่วยให้ลูกน้อยดูดนมอย่างเป็นสุข นอกจากนี้ยังมีระบบ Air Ventilation System AVS ช่วยควบคุมและปรับความดันอากาศในขวดเพื่อลดอาการท้องอืด คุณแม่หลายคนที่ใช้ต่างบอกว่าขวดมีคุณภาพดี ใช้งานได้ตรงตามคำอวดอ้างและที่สำคัญยังคงทนมากอีกด้วย ป้องกันการแหวะนม รีฟลักซ์ของลูกน้อยด้วยขวดนมอาวองรุ่นแอนตี้โคลิกที่มาพร้อมระบบวาล์วป้องกันอากาศเข้าไปบริเวณจุกนม ลดปัญหาการจุกเสียดและท้องอืดผลิตจากพลาสติกคุณภาพดีปราศจากสาร BPA ทนความร้อนได้ดีจุกนมของรุ่นนี้สามารถปรับเปลี่ยนการไหลได้ มีผิวสัมผัสแบบร่องช่วยให้น้ำนมไหลได้อย่างต่อเนื่อง บรรดาคุณแม่ต่างก็ชื่นชอบเนื่องจากมาพร้อมคอขวดกว้างช่วยให้ทำความสะอาดง่ายและมีรูปทรงที่พอเหมาะกับสรีระทำให้ถือได้ถนัดมือ ลดอาการโคลิกขวดนม MAM รุ่นป้องกันโคลิกมาพร้อมจุกนมแบบปากกว้างนุ่มละมุนแบบ MAM Silk Treat ซึ่งให้สัมผัสเสมือนนมแม่ถือเป็นสิทธิบัตรของ MAM โดยเฉพาะช่วยให้ลูกน้อยไม่รู้สึกถึงความแตกต่างเมื่อเปลี่ยนมาดูดนมขวด นอกจากนี้รุ่นนี้ยังมีความพิเศษตรงที่เป็นแบบ self-sterilize หรือเป็นขวดนมที่สามารถฆ่าเชื้อได้ด้วยตนเอง ไม่จำเป็นต้องพึ่งเครื่องนึ่งขวดนม สามารถฆ่าเชื้อได้เพียงแค่เติมน้ำและนำเข้าไมโครเวฟเท่านั้น เรียกได้ว่าสะดวกสบายมากๆค่ะ หากคุณกำลังมองหาขวดนมที่ให้สัมผัสเสมือนนมแม่แล้วล่ะก็ ขวดนม COMOTOMO รุ่นนี้น่าจะตอบโจทย์ค่ะเพราะออกแบบจุกนมมาให้มีความนิ่มเป็นพิเศษ ลักษณะคล้ายนมแม่จึงช่วยลดอัตราการปฏิเสธขวดนมของลูกน้อยได้ดี ช่วยให้ลูกน้อยดูดนมจากขวดได้ง่ายขึ้น ตัวขวดออกแบบมาให้จับถนัดมือไม่ลื่นไถลผลิตจากพลาสติกคุณภาพที่สามารถทนความร้อนได้มากถึง 180 องศาเซลเซียส หรือมากกว่าขวดนมพลาสติกทั่วไปถึง 5 เท่าทั้งยังมี 2 ไซส์ให้เลือกซื้อไม่ว่าจะอยู่ในช่วงวัยใดก็สามารถหาซื้อขนาดที่เหมาะกับช่องปากของลูกๆได้ค่ะ ขวดนมเบต้ารุ่นนี้เป็นขวดนมสีชาถูกออกแบบมาให้เหมาะกับการให้นมลูกโดยเฉพาะ ด้วยดีไซน์ทรงขวดแบบโค้งช่วยให้ลูกของคุณสามารถดื่มนมได้อย่างดีที่สุดผลิตจากพลาสติก PPSU ที่ทนทานตกไม่แตกและสามารถทนความร้อนได้สูงสุดถึง 180 องศาเซลเซียส ในด้านของจุกนมก็เป็นแบบพิเศษซึ่งน้ำนมจะไหลตามแรงดูดของลูกน้อย ป้องกันการเกิดลมในท้องและไม่มีน้ำนมรั่วไหลออกมาจากฐาน อีกทั้งยังนิ่มและเป็นรอยหยักช่วงปลายจำลองนมของแม่ นอกจากนี้ยังปราศจากสาร BPA จึงไม่ก่อให้เกิดอันตรายค่ะ ขวดนม NUK รุ่นนี้ถือเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่โดดเด่นด้วยรูปลักษณ์ที่น่ารักอย่างการ์ตูนดิสนีย์ ออกแบบรูปทรงให้จับถนัดมือ ป้องกันการกลิ้งไหลพร้อมจุกนมผลิตจากซิลิโคนตัวขวดทำจากพลาสติกชนิด PP คุณภาพสูงสามารถทนความร้อนได้ดีและปราศจากสารอันตรายอย่าง BPA มีระบบหมุนเวียนอากาศช่วยป้องกันการโคลิกการสำลักและอาการจุกเสียดของลูกน้อยได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้ยังทนทานต่อแรงกระแทกตกไม่แตกใช้งานซ้ำได้หลายครั้งเลยค่ะ ขวดนม Tommee Tippee ก็เป็นอีกหนึ่งยี่ห้อที่คุณแม่หลายคนตามหา เห็นรูปทรงขวดก็น่าสนใจแล้วใช่ไหมคะ ขวดนมรุ่นนี้ผลิตจากพลาสติก PP ที่สามารถทนความร้อนได้มากถึง 110-120 องศาเซลเซียส นอกจากนี้ยังถูกออกแบบมาพิเศษเพื่อให้จับถนัดมือ ตัวจุกนมเป็นฐานกว้างคล้ายเต้านมแม่ และมีวาล์วช่วยปรับสมดุลแรงดันอากาศภายในให้คงที่ เพื่อลดอาหารจุกเสียดแน่นท้องและอาการโคลิก ส่วนวิธีทำความสะอาดก็ง่าย โดยคุณสามารถฆ่าเชื้อได้ด้วยการต้มหรือใช้ที่นึ่งขวดนมได้ เหมาะสำหรับเด็กแรกเกิดขึ้นไปค่ะ ขวดนมเนเจอร์ที่มาพร้อมกับจุกนมรุ่นไบโอมิมิกที่สามารถควบคุมการไหลของน้ำนมได้ ช่วยลดความเสี่ยงที่ลูกน้อยของคุณจะสำลักน้ำนมหรือเกิดอาการท้องอืดได้ ผลิตจากพลาสติกคุณภาพดี ปราศจากสาร BPA มีคุณสมบัติทนความร้อนจากการนึ่งได้มากถึง 100 องศา ลวดลายพิมพ์จากสีคุณภาพสำหรับการสัมผัสอาหารโดยเฉพาะ มาพร้อมจุกนมซิลิโคนที่ถูกออกแบบมาให้มีความหนานุ่มเพื่อให้ใกล้เคียงกับนมมารดามากที่สุด ถือเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่คุณแม่ไม่ควรพลาดเลยค่ะ มาดูกันที่ขวดนมยี่ห้อคุณแม่หลายคนเลือกใช้อย่างขวดนม Pigeon รุ่นนี้ผลิตมาจากแก้วคุณภาพดีแข็งแรงทนทานและทนความร้อนได้มากถึง 120 องศาเซลเซียส อีกทั้งยังปราศจากสารอันตรายอย่าง BPA อีกด้วยจุกนมเป็นแบบซิลิโคนอ่อนนุ่มพิเศษ รุ่น Soft Touch ที่ช่วยส่งเสริมการดูดแบบธรรมชาติ โดยมีระบบ Air Ventilation System AVS ที่ช่วยปรับสมดุลและควบคุมการไหลเวียนอากาศ ลดการเกิดอาการโคลิกในลูกน้อยได้เป็นอย่างดี ตัวขวดก็ดีไซน์ตามหลักสรีระช่วยให้จับถนัดมือ คุณแม่หลายคนที่ซื้อไปการันตีว่าใช้งานได้ดีทีเดียวค่ะ หากคุณกำลังมองหาขวดนมคุณภาพที่สามารถทนความร้อนได้สูงอยู่แล้วก็ ขวดนม iBaby ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจมากทีเดียวค่ะ เริ่มต้นกันด้วยวัสดุผลิตที่ใช้แก้วคุณภาพสูง ทนความร้อนมากถึง 600 องศาเซลเซียส ปราศจากสาร BPA ดีไซน์ขวดทรงกว้างช่วยให้ทำความสะอาดง่าย ตกไม่แตกมาพร้อมจุกนมซิลิโคนใสอ่อนนุ่มพิเศษยืดหยุ่นเสมือนนมแม่ช่วยป้องกันอาการโคลิกและยังมีหลายสีให้เลือก ฝาครอบเปิดปิดง่ายช่วยรักษาความสะอาดยามเมื่อไม่ได้ใช้งาน แถมราคายังไม่แพงอีกด้วยค่ะ คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด